เฮ้กูมาในธีมลูกเสือไอ้สัตว์นี่ดูใส่แว่นด้วย กูคาดแว่นกลับหลังด้วย โอ้ยโอ้โหเว้ยคนเยอะแยะเลยเว้ยทักทายหน่อยดีกว่าทักทายหน่อยดีกว่าโทษครับโทษครับผม โทษครับเป็นไรเปล่าครับ
ผมครับผม
ฮะ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับเป็นไรเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรนะครับงั้นมึงก็จงเป็นซะ ไอ้สัตว์ โอ้โหนี่แอคเท่กันเลยโอ้โห ผมขอถ่ายรูปหน่อยพี่ผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้เลยน้องชายเล็ก
พี่โบอยู่เปล่า พี่โชว์พี่โชว์
โอเคครับถ่ายเสร็จแล้วครับพี่
พี่ชายขยับรถให้หน่อย
ครับ ได้ครับได้ครับ โทษนะครับโทษครับ เว้ยแน่สัตว์ พี่ครับน้ำมันนี่ห้ามเติมครับเพราะว่าจะโดนขโมยรถครับพี่ ไม่อะไรล่ะไอ้ฟาดเหี้ยอะไรล่ะรถกูพังเลย สวัสดีครับขอโทษทีนะครับที่เมื่อกี้ที่ชนนะครับผมพาผมไปส่งหน่อยได้ไหมครับผม ไปที่พารถนะครับขอบคุณครับ BM เลยเด้ BM ไปเท่เลยเด้
จ้างแล้ว
โอ้โห
นายกเขาแต่งให้เหรอ
ต้องมีนายกแบบว่าเขาต้องไอ้นี่ป่ะเขาบอก 300,000ป่ะเหมือนเดิมป่ะ
โคตรเท่เลยพี่ อยากลองนั่งดูมั่งว่ะพี่
ใช่เหรอ
ไม่รู้มีโปรป่ะต้องถามน้อง
เดี๋ยวคืนแล้วกัน
แต่ง
เว้ยเลยสัตว์ ทำไมขอโทษด้วยทำไม
เราจะไปฟาร์ม
ไปด้วยคนได้ไหมครับผมคุณน้า
นะเราไปกับเพื่อนครับส่งที่ไหนครับ
พาผม เดี๋ยวรถมึงได้หายมึงกูว่ากูจะไม่ขโมยแล้วนะ ก็ไปส่งตรงกลาดก็ได้ผมไม่มีรถ ขอบคุณครับ
อุ้ยเอาอย่าง
มึงว่าแล้วให้ไปส่งกูธรรมดากูไม่ว่าอะไรแล้ว อ๋อไม่ค่อยดีเลยเหรอครับเอ้า เอ๊ะเขาจอดรถแบบนี้ไม่จอดรถแบบนี้จอดรถแบบนี้ได้ไงครับเนี่ย
ไอ้ที่ร้อยเลย ต้องจอดรถกลางทาง
จอดรถอะไรของคุณครับเนี่ย
อะไรนะพี่
จอดรถอะไรของคุณเนี่ย
มันมีคนโทรมาพอดีแล้วจะกดวางสาย
เอาโทรมาคุณก็ข้างทางนี่เฮ้ย
โทษครับโทษ
ไหนครับเพื่อนกัน
ต่อยกับพี่ผมเปล่าต่อยกับพี่ผมเปล่าข้างหลังอ่ะ
ครับ
เฮ้ย
ไม่ครับไม่
<laughs> มันไม่กล้ากับพี่เลยเว้ยเมื่อกี้นะ
นี่คือแบบ ขับรถจอดรถกลางทาง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ผมมาตามหาแม่ครับผม
แม่หนูชื่ออะไร
สวัสดีครับ แม่ชื่อวิมลครับ
ไม่อะ
วิมลครับ
อิมอน
ครับผม เอาแล้วจะล้อไหมอ่ะพี่
อะไรชื่อแม่ไม่อันนี้ชื่อแม่คือเรียกชื่อแม่ให้ไง
ใช่ครับ อ๋อครับผมอย่าเรียกบ่อยครับ
เออ ครับแล้วคุณพ่อ
พ่อเสียแล้วครับอันนี้จะล้อพ่ออีกด้วยป่ะครับเนี่ยหรือไง
ก็คือถามไงว่าเออคุณพ่อไปไหนโอเจมแม่ชื่อวิมล
เกมครับ <laughs> อ้าวอันนี้ขำอะไรครับแม่นะ
<laughs> บอกแป๊บนึงเป็นทำไมตลกมา
เอ้า
ชื่อน้องสาวชื่อเมีย
อันนี้ไม่ roleplay เลยนะแม่หายแล้วบอกมีน้องสาวแถมขำชื่อแม่กูด้วย ฮัลโหลครับ ว่าแต่อันนี้คุณตำรวจชื่ออะไรเหรอครับ
เจ้าเฟิร์นนะคะ
ฮะ
เจ้าเฟิร์นเอาแป๊บนึงนะ
ไอเฟิร์นเหรอ
เฮ้ยวิมลอ่ะไม่ใช่เจม
อ่ะแล้วแต่
แป๊บนึงนะเจมอย่าดื้อ
ชื่อโก๋เจมครับเรียกครบด้วย มองคุยอะไรวะ ไม่มองอะไรเปล่า นี่มองคุยอะไรวะ มองคุยอะไรวะ
บอกแล้วมันเป็นนั่นเลย
โทษครับโทษครับโทษครับ
เฮ้ยเอ้า คืออะไรพี่วิ่งมาต่อยแล้วก็
ผมรอแม่ครับ
มันตั้งใจไปป่ะพี่
ไม่ได้ตั้งใจครับ
วิ่งมาต่อยนะพี่
ตั้งใจ โดนกระทืบไปแล้วครับเอาจริงๆอ่ะ ขำเฮียอะไรฮะ ฟ้องอะไร
ไม่ใช่หรอไม่ใช่ ไม่ใช่ฟาร์มเอาแล้วมันได้เหรอ
ไม่กล้า พอกูมามองหน้าไม่กล้าปั่นลูกเสือกูไงเย่กูในเครื่องแบบด้วย เฮ้ยโอ้ใจมาก
ครับผม
ใจมากครับจุ๊บเหม่งสักทีดิ <laughs> ขับเหี้ยกูต่อย ขอโทษนะครับเมื่อกี้นี้ที่ชนนะครับ เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์เหมือนกูอยากคุยกับมึงอ่ะเหมือนกูอยากคุยอ่ะ เหมือนกูอยากคุยอ่ะเหมือนกูอยากคุยอ่ะ เฮ้ยโหจอดรถงี้ไม่ดีเลย ฮัลโหลครับใครจอดรถหน้าร้านกรุณาไปจอด อย่าบนทางเท้านะครับบนฟุตบาทนะครับเลื่อนรถด้วยครับผม เลื่อนรถด้วยครับเลื่อนรถด้วยครับคุณมีเลื่อนรถด้วยนะครับห้ามจอดบนทางเท้านะ ไอ้สัตว์ เออว่ะแม่งเชื่อกูดีว่ะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับผมขอบคุณมากครับผมเอาไปหนึ่งหมัด หรอ
ครับพี่
ใครพี่คุณ
ครับพี่ไม่ผมคุยกับคนข้างๆครับโทษที
ใคร เล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นไหนสัตว์ไปไหนละ ขับหนีกู รัดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับผม หรือว่าจะเป็น ดีต่อชีวิตตัวเองด้วยนะครับผมอันนี้ผม แนะนำไว้ <coughs> เฮ้ยโอ้โหผมสั้นสไตล์ลูกเสือเลย
ต้องแบบ
โลครับโสดหรือเปล่าครับ
ครับ
ผู้หญิงอันนี้โสดป่ะครับ
ใครครับ ผมหรือใครถ้าผมว่าผมโสดอยู่แล้ว
ผู้หญิง ไม่ผู้หญิงนะครับโสดป่ะครับ
เขาน่าจะมีแฟนแล้วครับเนี่ยลูกเขาห่วงกันตายแต่คุณไม่เห็นลูกเขาเหรอนี่
ผมถาม เอา
หืม
ไม่ก็อยากเป็นแฟนไม่ได้หรอ
แต่เป็นแฟน แต่เป็นแฟนเหรอครับ
ครับ เฮ้ย
เราตั้งใจฟาร์มหรือเปล่า
สรุปกูถามใครเนี่ยกูถามผู้หญิงหรือกูถามพี่เนี่ย
ไม่ถ้าเราตั้งใจฟาร์มเป็นแฟนพี่ได้พี่เป็นให้เราได้ผู้หญิงคงเป็นให้ไม่ได้แต่พี่เป็นให้ได้ค่ะ
ไอ้เฮียนี่สะเออเดี๋ยวกู
พี่ชายเสื้อดำครับ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วอย่างงี้พูดไม่เข้าหูแล้ว กูมาดีนะเอาจริงอ่ะ นี่ไอ้สัตว์พูดไม่เข้าหู เฮ้ยไม่กี้ชนรถมีอะไรเปล่าโลครับพี่เมื่อกี้พี่ชนรถผมหนังปักเลยอ่ะ
เหรอใช่เหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้หนังปุกเลยอ่ะ
ชนตรงไหนเอ่ย
ประมาณเนี่ยครับตรงท้ายรถตรงนี้เลยครับนี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดู เนี่ยครับเป็นรอยเลยเนี่ย
ผมชนที่ไหนครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมชนที่ไหนครับ
เมื่อกี้เนี่ยครับเดินชนเลยครับเดินชนหนังปักเลย
อ๋อแล้วแต่แล้วกันนะครับเดินชนอะ
เอ้า อะไรของมันวะ ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัส
มึงเรียนอะไรไว้โลนเอาเปล่า
เว้ยล้นอะไรครับไม่ล้นใส่หมวกนะมีผมนะ เหรอครับ
ครับว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
นีโม่ครับ
อะไรนะ
นีโม่เป็นปลาฉลามนะ
นีโม่เป็นปลาอะไรนะครับ
ปลาฉลาม
นีโม่ปลาฉลาม ยาว ตีกันตรงนี้ครับอย่าตีกันตรงนี้ครับ
พี่
อุ้ยกูเป็นไรเนี่ย
อย่าตีกันตรงนี้ครับ
เออมีอ่ะตี
ไม่ฟัง ไม่ฟังเหรอ บอกอย่าตีไอ้สัตว์ กูต้องการมานานแล้ว บอกอย่าตีบอกอย่าตีไง เหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ กูให้หมดเนี่ย4 คนอ่ะใครก็ได้ ถิ่นมาตึมโอ้โห
ไม่น่าใช่รถ
มาว่ะ ครับ ครับ
พูดเหี้ยอะไรแค่ไม่เหี้ย
อ๋อไม่
สภาศูนย์พระองค์อ่ะพี่ติดต่อไงอ่ะ
แล้วมึงอยากติดต่อได้เป็นปะ
ticket เหรอ
กูติดต่อดิ
นี่ไงสาติดต่อไง